สวัสดีครับ ผมท็อป จากเต็นท์รถ Top10Garage รถคุณภาพ นะครับ วันนี้มาเจอกันในช่วงบ่ายแดดแดดอย่างนี้ดี นะฮะช่วงเวลาทำงานอย่างนี้แหละนะครับสำหรับคนที่อู้งานอ๋อไม่ใช่ฮะ คนที่ชแวบเข้ามาดูนะครับแล้วเดี๋ยวดูในไลฟ์ในเทปก็ได้นะครับนะ ในทุกแอปพลิเคชันเลยนะครับ Facebook Instagram หรืออะไรก็ตามแต่ blah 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 นะครับยังไงฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกด Subscribe กันด้วยนะฮะวันนี้มีคอนเทนต์ดีๆนะครับสำหรับสายลุย ที่ไม่คุยให้เสียเวลานะครับขับ 4 ตัวสูง 4 ประตูเกียร์ธรรมะนะไว้สำหรับกีฬากลางแจ้งแคมปิ้งเข้าป่าเดินทางไกลนะหรือว่าจะเป็น ลากเจ็ตลากเรือนะครับสำหรับผมตกปลาเนี่ย เลยนะครับผ่อนแค่7กว่าบาทเท่านั้นฟรีดาวด้วยจัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรี อีกแล้วแล้วเดี๋ยวมาดูตรวจรถคันนี้ผมบอกเลยว่าซื้อได้มือเดียวออกห้างนะครับของแรงเงี้ยเขาเล่นกันนะครับนะอ่ะขออนุญาตแนะนำก่อน เต็นท์ Top10Garage นะครับอยู่บนถนนเส้นกาญจนาภิเษกนะครับนะในศูนย์รวมรถยนต์ PSP ทางเข้าที่ 2 ด้านในสุดเต็นท์ Top10Garage จะเจอกับป้ายอักษรตัวเบอร์เริ่มเบอร์เทิมนะครับนะและสามารถติดต่อได้ที่เบอร์นะ 08048041 และอีกหนึ่งเบอร์ 08048043 หรือ Line @Top10Garage ได้ตลอด นะครับผมอ่ะ นะอ่ะ มา เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วก็ดูไลฟ์นี้ได้อะไรบ้างเดี๋ยวบอกโปรดีๆนะครับผมนะ รถ Toyota Vigo ครับผมตัวนี้นะครับจะเป็น Turbo Intercooler นะครับเครื่อง 3000G นะครับเกียร์ธรรมดาขับ 4 นะ รถปี 2006 มือเดียวออกห้างอีกแล้วครับท่านนะครับราคาบอกเลยว่าย่อมเยานะครับราคาอยู่เพียง 299,000 บาทเท่านั้นนะครับผ่อนเพียง 7,400 นะมาตรวจตัวรถกันนะผมบอกเลยสภาพนี้ซื้อได้แต่ เดิมๆบางๆป๊องๆนะครับนะตามยุคตามสมัยเขาเลยนะครับนะกระจกบานหน้านะครับมกนะครับ กระจกนะครับ ไม่มีแตกนะครับหลังคาไม่มีผุพองนะครับซีลยางนะครับดูนะ ดูดีหมดนะครับพลาสติกนะครับแผงจิ้งหรีดดูได้เลยนะไม่มีแตกนะครับนะ แล้วก็ ตัวท็อปสุดจะมีจมูกนะครับนะก็คือพูดง่ายๆว่าดูดลมเข้าไปนะครับเพื่อระบายความร้อนด้วยนะครับแล้วก็เอา ID เข้าเครื่องด้วยนะครับนะกันสาดกันแมลงมานะครับไฟหน้าเดิมโรงงานนะครับนะ ใสๆปิ๊งๆนะครับนะ โลโก้อยู่ครบกระจังหน้าดูดีพลาสติกดูได้ไม่มีแตกหักนะครับนะ แล้วก็กันชน สมัยนั้นนะครับเนี่ยผมบอกเลยนะเซลล์นะครับตอนป้ายแดงตอนนั้นแถมให้เขามานะครับก็ยังคงใส่อยู่นะครับแต่ถ้าไม่ชอบใจเดี๋ยวเอาออกให้นะครับนะ นะ ไฟตัดหมอกนะครับดูได้เลยนะครับไม่มีแตกนะครับแต่เดี๋ยวจะขัดให้ใสกว่านี้นะจ๊ะ สีฝากระโปรงมีสะเก็ดหินบ้างไหมผมบอกเลยไม่มีเพราะมันมีไอ้นี้ไงนะ โป่งนะครับอยู่ครบทั้ง4ล้อนะครับนะ ไฟเลี้ยวนะครับตรงมุมแก้มต้องมาเพราะตัวนี้คือตัวท็อปสุดนะครับนะจานเบรกนะครับกินไม่ได้เป็นร่องเป็นรอยนะจ๊ะผ้าเบรกเต็มๆล้อเดิมๆนะครับหมุด6รูนี่คือ ตัวสูงขับ4นะครับนะยางเป็นมิชลินนะครับ4เส้นนะครับดอกเหลือๆลึกๆและขอให้พี่ดาด้าสาดเข้าไปนิดนึง มีสนิมบ้างไหมถามใจดู ผมบอกเลยว่ารถคันนี้ต้องซื้อ ขับ4เกียร์ธรรมดา นะ4ประตูตัวสูงเดิมๆแตนๆ นะผมบอกเลยตัวนี้เขาเล่นกันนะครับนะเครื่อง 2005 มันวิ่งไม่ไปหรอกนะผมบอกเลยนะถ้าคุณคิดที่จะเข้าป่านะครับผมนะอย่าไปหาใส่กล่องดันราง แตนๆอย่างเงี้ยเอาไว้ใช้งานจบๆมันไม่ได้เปลืองน้ำมันขนาดนั้นนะครับนี่คือดีเซลนะครับแล้วเกียร์ธรรมะด้วยเกียร์ธรรมะประหยัดน้ำมันกว่าออโต้จริงหรือไม่จริงนะแรงดีแรงเหลือนะครับนะอ่ะแล้วก็กระจกนะครับ นะ ตัวหูช้างเนี่ยต้องเป็นโครเมียมอย่างเงี้ยนะครับเดิมๆโรงงานนะครับกันศาสตร์นะครับเดิมๆมาครบหมดมือดึงต้องเป็นโครเมียมนะครับโลโก้มาครบบันไดมาครบ นะครับแล้วก็กระจกนะครับจะเป็นมกนะครับแล้วก็เป็น Toyota ทั้งหมด4บานนะครับบอกเลยว่ารถคันนี้ไม่เคยประสบอุบัติเหตุสภาพอย่างนี้แหละเปิดมาว้าวไหม ว้าวไหม นะ Airbag ABS นะครับนี่คือตัวท็อปนะครับเกียร์จะต้องเป็น2กระปุกนะครับและเบาะเนี่ยกับแผงข้างนี่เดิมๆแตนๆนะครับกระจกไฟฟ้า power central lock นะครับนะกระจกนะครับมองหลังนะครับนะก็คือโทษทีกระจกมองข้างนะครับก็เป็นปรับไฟฟ้านะครับนะ กุญแจรีโมทนะครับ ขออนุญาตสตาร์ทหน่อย ดูซิว่ามันต้องจัมแบตไหม ปึ้งเดียวติด เปิดแอร์หน่อย เย็นปกติ บอกเลยสภาพนี้ซื้อได้นะแล้วสติกเกอร์นะครับเดิมทั้งหมดนะครับ เม็ดอาร์คดึงหน่อยดูซิเป็นยังไง บอกเลย รถพร้อมใช้ และที่นี่ขายรถประสบอุบัติเหตุไม่เป็นนะครับนะ หากคุณซื้อรถที่ Top10Garage ไป บอกว่ารถที่นี่ชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมสวมซากสวมทะเบียนเปลี่ยนเครื่องตอกเลขตัดต่อตัวถังตัดดานจะสี่ซื้อคืนทุกกรณี อันนี้ชัดเจนกัน F4 รู้ดีนะครับ ที่นี่ตรวจสอบรถละเอียดยิบที่สุดนะครับ โดย QA QC ที่มีใบ cer ขึ้นป้ายให้ดูเลยนะครับนะอ่ะนะครับ เห็นไหมน็อตไม่แกะ ไม่แกะแปลว่าอะไร FC ไม่เคาะไม่เคาะแปลว่าไม่ชน นี่เขาเรียกว่าน็อตไม่ขยับเลยนะครับนะ เดิมๆเลย มาดูด้านหลังกันนะครับ โอ้โห มองไปยังไงก็เนียนตา มองไปยังไงก็รู้เลยว่าเจ้าของเนี่ยรักรถหรือไม่นะครับนะ แต่ถ้ามองภายในแล้วรู้สึกไม่โอเค ผมบอกเลยฮะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างกันนั้นเขาก็ไม่ดูหรอกครับนะครับนะอ่ะนะผ้าหลังคาเป็นไง สวยๆ เดิมๆนะครับ ระบบไฟฟ้าดี แอร์เย็น รถขับดี รู้ได้ไงแต่กี้เพิ่งไปถ่ายรูปมานะเขาลองก่อนอยู่เลยฮะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างเบรกเนี่ยเป๊ะเลยรถขับดีนะครับยางเต็มสีเต็มภายในไม่โทรมนะ แล้วเนี่ยเห็นไหมสติกเกอร์เดิมๆมาครบเลยนะส่องเข้าไปพี่ดาด้าชัดซีมันมีไหมมันมีสนิมให้ได้ดูไหมมันไม่มีไงนะครับนะล้อเดิมๆนะครับยางดีๆนะดอกเต็มๆนะครับปลอดสนิมนะครับ เรามาดูในมุมของ liner กัน liner แหลมๆสวยๆเลยนะครับ แสดงว่ารถไม่เคยบรรทุกหนักเลยนะ บางทีผมก็งงๆเหมือนกันนะ ว่าเอ๊ลูกค้าเขาไปซื้อขับสี่ทำไมว่าเขาไม่ได้ลุยป่านะครับ แต่งี้ดีสำหรับคนที่ขาลุยที่ไม่คุยให้เสียเวลาจริงๆอ่ะเขาชอบนะนะครับ แล้วก็ไม่ได้ดัดแปลงด้วยนะครับนะเนี่ยตัว G ตัวท็อปสุด Vigo นะครับนะ ไฟนะครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 ก็ไม่แตกนะครับ ไฟเบรกท้ายก็ไม่แตกนะครับนะกระจกบานหลังนะครับนะเป็นเดิมโรงงานนะครับ มีไลท์ฝ้ามาครบนะครับ กันชนมาครบหมดนะครับ ขออนุญาตเปิดหน่อยอึ๊บนี่เม็ดอาร์คอยู่ครบ จบทุกกระบวนท่าผมบอกเลยว่ารถไม่เคยชนและที่นี่ซื้อรถชนไม่เป็นจริง ๆนะครับนะ ดูเพราะผมสกรีนรถด้วยตัวเองทุกคันเลยนะครับนะและขออนุญาตเปิดหน่อย liner บังตาไหมเปิดหน่อย ถ้าข้างในเนี้ยลอนเนี้ยมันยับนะครับ หรือมีผุมีอะไรคุณจะได้รู้เลยว่าเฮ้ยรถมันไปเคยบรรทุกหนักมา แต่ผมบอกเลยว่าคันนี้ไม่เคย ผมรู้เลยไอ้ที่เขาซื้อตอนนั้นเขาอยากได้ตัวท็อปสุดขับ4ไงนะแต่เขารู้ว่าเกียร์ออโต้พอเวลาลุยจริงๆอ่ะพังไหมพังขึ้นเขาไหวไหมเหนื่อยนะครับ ต้องมาขยี้คันเร่งกลายเป็นเปลืองน้ำมันนะครับ ต้องมานั่ง service กันเกียร์ออโต้ยกลูกก็หนักนะ แต่ถ้าเกียร์ธรรมดาเนี่ยคุณเปลี่ยนผ้าคลัตช์จบเลยนะครับ นี่ขาลุยก็ชอบกันแบบนี้อ่ะแล้วส่องลงไป ยางไหลครบไหม ครบๆนะครับสนิมไม่มีนะครับนะ รถที่สกรีนและคัดมาให้นะครับนะเสิร์ฟถึงที่ส่งฟรีถึงบ้านแล้ววันนี้เสิร์ฟผ่านอะไรบ้างนะทุกแอปเข้าไปดูได้หมดนะครับแล้วก็เสิร์ฟให้ถึง PC โน้ตบุ๊กนะครับแล้วก็จะเป็นอะไรนะมือถือ iOS Android นะถึงที่กันแล้วนะครับยังไงฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยละกันนะครับนะ อ่ะสติ๊กเกอร์สะโพกเป็นไงครบนะแชสซีฝั่งนี้เป็นไง เอาให้ละเอียด เอาให้เพียงพอ นะครับนะอ่ะล้อเดิมยางเต็มนะครับโป่งอยู่ครบนะครับบางคนมาครบบันไดนะครับดูดีมือดึงโครเมียมนะครับกันทรงกันศาสตร์มาครบภายในฝั่งนี้เป็นไง บอกเลยว่าสวยจับใจจริงๆนะครับนะขออนุญาตไม่ดึงมุมนี้ละดึงมุมนี้บ้างเม็ดอาร์คอยู่ครบจบแน่นอนนะฮะอ่ะจะได้สบายใจกันเพราะตอนนี้นะครับ ของผมเนี่ย จะซื้อขายทั่วประเทศนะครับนะเราจบจองออนไลน์นะครับยังไงได้รับรถชัวร์นะครับจอง999 บาทได้อะไรบ้างหากดูไลน์นี้คุณบอกเลยนะ ฟรีค่าโอนค่าจัด 10,000 ฟรีภาษีพรบหน้ารถนะครับอีก 4,000 นะครับน้ำมันเต็มถังอีก 2,000 กว่านะครับน้ำมันเครื่องกองเครื่องอีก 3,500 ถึง 4,000 นะครับเคลือบแก้วให้ด้วย อบโอโซนให้อีก 12,000 นะครับจัดไฟแนนซ์ถึงที่ฟรีค่าดำเนินการฟรีค่าจัดส่งนะจ๊ะ นะ ดูคลิปนี้ได้อะไรบ้างและสภาพนี้คือสภาพ standard คุณเอาคันนี้เป็นบรรทัดฐานได้เลยโทษทีฮะ inner มาเยอะนาฬิกาหลุดอีกแล้ว นะครับนะอ่ะมาต่อ น็อตไม่แกะ ไม่แกะซื้อได้ เม็ดอาร์ค อยู่ครบ จบแน่นอนนะครับ พลาสติก ไม่มีแตกหัก นะครับนะ เห็นไหมถ้วยนะครับอุ๊ย อุ๊ย เห็นยัง book service อยู่ครบรถมือเดียวออกห้างจ้า นะ ต้องซื้อแล้วแหละเพราะมันอยู่ไม่นานหรอกนะครับนะ มาเดี๋ยวคราวนี้เรามาดูหัวใจของรถกันนะครับก็คือ ตรวจให้ละเอียดฮะผมเรียนจบช่างยนต์ครับ นะครับ บางท่านนะ ไปพาช่าง มั่วมาตรวจรถมายืนเคาะเกาะแกะ ท้ายสุดผมต้องสอนอย่างนั้นอย่าหาพามานะฮะมาแล้วมาไงรู้ไหม กล้องแพนมาหน่อย มาสะกิดหลังผม ขอได้ไหมขอ 2,000 ขอ 3,000 ขอค่าน้ำเดี๋ยวสะกิดลูกค้าให้ว่ารถมันดี ผมบอกเลยไปเถอะอย่ามายุ่งกับเต็นท์ผมนะฮะเพราะผมจบช่างยนต์เป็น QA QC มีใบ cer นะครับจบปริญญาตรีเครื่องกล นะฮะลิ้นเริ่มพันอีกแล้วฮะ จบป.ตรีเครื่องกลนะครับปวชช่างยนต์ปวสช่างยนต์จัดสอนให้ดูนะครับนะ อ่ะ นะครับน็อตนะครับไม่ได้แกะนะครับไม่แกะแปลว่าไม่เคาะไม่เคาะแปลว่าไม่ชนนะครับนะอ่ะฝาหน้ามีการแกะนะครับแกะเพื่อเก็บอะไรผมรู้เลยเก็บรอยสะเก็ดหินนะครับนะแต่ ไร้การแกะ body นะครับนะอ่ะคานหน้านะครับเห็นไหมตัว L เนี่ยอยู่ครบเหล็กรูกลมไม่คมเลยนึกสภาพนะพอเวลาคานหน้ามันโดนชนมันจะยับ มันจะยับแล้วพอตีออกมันคลี่ออกมันจะไม่กลมนี่สับแบบง่ายๆไม่ต้องอธิบายภาษาอังกฤษนะครับนะอ่ะนะสติกเกอร์ใสอยู่ครบคานหน้าสติกเกอร์เดิมเห็นไหม เหล็กรูกลมเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับแล้วก็คานหน้าจะต้องมีเลขนี้นะครับก็คือจะเป็น part number ของเขานะครับสติกเกอร์ครบฝั่งนู้นต้องเป็นอะไรฝั่งนี้เป็น L แล้วฝั่งนู้นต้องเป็น R left right นะครับอ่ะมาดูแก้มฝั่งนี้ ไม่แกะ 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 ปราศจากการชน 100% นะครับนะเครื่องมาดูกันนะครับนะไม่หยดไม่เยิ้มนะครับสายพานไม่มีแตกลายงานะครับนะภายในเครื่องเนี่ยผมบอกเลยว่าสะอาดดีเพราะให้มาดูตะกอนตะกันในนี้นะครับวิธีดูแสนง่ายนะ อ่ะ ของลงของเหลวนะครับลูกค้าก็มีการ ดูแลมาแล้วนะครับนะและตะกี้สตาร์ทชึ่งเดียวติดมันบ่งบอกว่าอะไรนะครับแบตเตอรี่เนี่ยดูเลยตาแมวเนี่ยยังแดงอยู่เลยนะครับนะและชนวนเนี่ยเดิมหมดนะครับฝาหน้ามาดูกันสติ๊กเกอร์เดิม นะตัวปั๊มตัวต้าเป็นไง เห็นไหมตรงฝากระโปรงเดิมและตะเข็บนะครับให้เอาเล็บจิกและปล่อยเห็นไหม มันจะจิ้มเข้าไปแล้วมันจะค่อยๆคลายตัวอย่างนี้นะครับนะ ตัว กรองอากาศเดิมนะครับรถไม่เคยใส่กล่องด้านล่างนะครับนี่ ABS นะครับอุปกรณ์มาครบนะครับและเดี๋ยวสอนให้ดูนะ ดูไลน์นี้ได้ความรู้ด้วยไม่ต้องโดนช่างแหกตาเพราะนี่ช่างยนต์บอกเองและนี่คือเจ้าของเต็นท์นะครับเดี๋ยวให้ดูว่ารถเครื่องหลวมเขาดูกันยังไง ชึ่งเดียวติดใช่ไหม ชึ่งเดียวติดนะ ไม่ได้พ่วงแบตนะ เครื่องไม่หลวมครับชักก้านวัดขึ้นมานะฮะถ้ามันมีกำลังอัดย้อนขึ้นมาที่ก้านนะครับผมบอกเลยฮะรถคันนั้นน่ะ คุณเตรียมโอเวอร์ฮอนเครื่องได้เลยแต่รถคันนี้ผมบอกเลยฮะคุณใช้ไปนะครับยาวๆครับ นะฮะและนี่คือรถมือเดียวออกห้างนะฮะ ราคา299นะครับสำหรับรถมือเดียวออกห้างนะครับ นะ รู้แล้วนะแถมอะไร รู้นะว่าราคาเป็นไงรู้นะคุณภาพเป็นยังไงรู้แล้วนะบริการยังไงโปรโมชั่นยังไงนะครับและขอเน้นและย้ำนะครับสำหรับรถ นะฮะ Toyota Vigo 4 ประตูเกียร์ธรรมดาเครื่อง 3,000 Airbag ABS ตัวท็อปสุดสีดำนะเน้นและย้ำ standard มือเดียวออกห้างนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 7,400 นะครับจัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งฟรีถึงบ้านนะครับ ชัดเจนนะ อย่าบอกว่าอยู่ไกล มันเชยเพราะเดี๋ยวนี้เขาไปกันถึงไหนแล้วนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย